อ่า นี่ตวงนะ ตวงชาเขียว ตามสูตรนะครับ
ออกมาแล้วก็
ดูน้ำหนัก
จะตัวนม นี่จะเป็นนมสดนะ
นมสดนะครับ มีการตวงนมนะ มีวัตถุดิบต่างๆจะอยู่ใน ที่เก็บอุณหภูมิเก็บ
นี้เราจะมีการร่อนชาก่อนเพื่อให้ผงชาละเอียด
อันนี้ล่นชานะครับผมให้ผงชาละเอียด
เวลาตีมันจะได้ละลายกับน้ำได้ง่าย
ครับผม อุปกรณ์ ก็ตวงอีกทีหนึ่ง
นี้จะเป็นปริมาณนมที่เราใส่ตอนแรกนะคะ
ผมชอบเครื่องมือเครื่องไม้ในการชงมากเลยสีดำถูกกับผมมากเลย <laughs>
เราก็จะมี
บด
กดชาก่อนค่ะ
ครับผม
แล้วก็จับเวลา ระยะเวลาที่เราจะตี
เนี่ยจับเวลาด้วยจับเวลา นึกถึงเครื่องมือเครื่องไม้สมัยคุณปู่คุณย่าบด <laughs> บดยา
ใช
บ่ดยาบดหมาก ครับ พิถีพิถันนะ ตอนเช้าๆเราก็ทำกาแฟเมล็ดทานเองนะครับดื่มเอง
อืม
มันก็จะ
ลูกค้าเป็นสายกาแฟเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ ก็จะบดกาแฟเอากาแฟมาใส่ช็อตใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เติมไซรัปนะครับ
โอเค
นี่เติมความหวาน
อันนี้ อ๋อเป็นไซรัปนะครับ สารให้ความหวาน แล้วก็ กวนต่อเนาะ อ๋อคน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  เดี๋ยวแป๊บเดียวจะถูกตัดมาไม่กี่นาที <laughs> ไม่ถึงนาทีด้วย ก็จับเวลาอีก
อันนี้ก็จะเป็นปริมาณนมส่วนที่เหลือ
แล้วก็เทนมส่วนที่เหลือลงไป โอ้น่าทานกลิ่นมาแล้วนะครับ ตลบอบอวนมากเลยตอนนี้ ร้านนี้ก็มีวิธีทำด้วยนะครับ เป็นกระบวนการขั้นตอนการทำแบบนี้ แต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นน้ำแข็งนะโหสวยเชียว
จะเทแล้วครับ
จะเทแล้วนะ
ได้เลย
โหสีทองด้วยโอเคครับ หมดจด กลั่นบริสุทธิ์ เป็นไงครับน่าทานไหมครับ นี่ชื่อร้านของเขานะครับ ร้านอะไรนะครับ
คาสิเตะมัทฉะ
คัตสึเตะ มัทฉะ ประกอบร่างเรียบร้อยแล้ว